ลูกไปเออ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 นี่โอ้ยระวังลูกก่อนดีๆเออ โอ้ยระวัง
เหยียบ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  เหยียบเลยเหยียบ เหยียบ
ขาไม่ถึง ไอ้สองตัวนั้นสนุกมาก
ไม่ไม่ให้
นี่ไปแล้วพี่แช่ก็ไปอย่าชนน้องนะลูก
ไม่ให้ซ้อนไม่ให้
นี่ เออ เดี๋ยวขาลงอ่ะไป ไปลูกเหยียบไปเหยียบไปเออตามเขาตามเขาลูกตามเออไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้ว เออไปไปตามลูกตาม